สวัสดีค่ะนะคะสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลย วันนี้ก็อยู่กับปอยอีกแล้วนะคะ เจอกันทุกวันเลยนะคะ คุณลูกค้าเจอกันให้หายคิดถึงเลยเนาะนะคะ ก็วันนี้นะคะปอยมีรถกระบะสี่ประตูนะคะ มาแนะนำให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ได้เอารถดีๆ ได้รถสวยๆเอาไปใช้ก็ชื่นใจนะคะ ขับไปไหนก็มีแต่เขาชมนะคะที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ของเรามีรถหลากหลายนะคะ ลูกค้าขาเข้ามาชมตัวรถได้ร้านก็เปิดทุกวันเนาะร้านก็เปิดทุกวันตั้งแต่แปดนาฬิกาถึงหกโมงเย็นหรือบางท่านบอกว่าโดนกักตัวมาไม่ได้อยู่ต่างประเทศได้ดูแต่คลิปวิดีโอนะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะคะที่ ไอ ดี ไลน์ P O Y M C หนึ่งสองสาม P O Y M C หนึ่งสองสาม หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง นะคะ วันนี้ค่ะมาแนะนำสามคัน คันแรกกันดีกว่านี่ สวยมากนะคะ เป็น Mitsubishi Atlis สี่ ประตู คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ลูกค้าคะกระบะ สี่ ประตูปี สองพันสิบแปด นะคะ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า บอกเลย มิตซูบิชิเนี่ยแรงม้าเขาดีเทียวนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะ รถจอดอยู่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ สามารถเข้ามาชมตัวรถได้นะคะ คันนี้เบรก เอ บี เอส ก็มีนะคะ โอ้ยมีทุกอย่างเลยนะคะ โอ้ยสวยอ่ะนะคะน็อตไม่มีขยับนะคะ ลูกค้าย้ำเสมอนะคะที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ซูมได้เลยนะคะ สามารถเอาไปซูมได้เลยนี่ห้องเครื่องใหม่กิฟมากนะคะ ใหม่กิฟมากนะคะ ลูกค้าขาคันนี้เดี๋ยวปอยจะรีวิวรอบๆคันให้ชมนะคะ ว่ามันสวยขนาดไหนนะคะ นี่เลย ดูงานเดิมๆนะคะ ลูกค้างานเดิมๆใหม่ทุกชิ้นนะคะ ใหม่ทุกชิ้นไม่เอาราคานี้ไม่เอาสภาพแบบนี้จะไปหาที่ไหนคะคุณลูกค้าคะคันนี้รถจอดอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี ราคาหน้าร้านขาย หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และวันนี้นะคะ และวันนี้ปอยจะไม่ขายราคานี้ฟังดีๆนะคะ คลิปไหนนะคะไม่คลิปนี้บอกเลยคุ้มมาก บอกเลยคุ้มจริงๆ จะลดให้แบบสุดๆไปเลยนะคะ ราคาหน้าร้าน หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้ แต่วันนี้ เอฟ ซี ที่น่ารักค่ะนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนอยากจะได้กระบะสี่ประตูเอาไปใช้นะในครอบครัวหรือว่าชอบกระบะคันใหญ่ๆนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ของแบบปาเจโร่เลยนะคันนี้นะ เดี๋ยวไปดูข้างใน ราคาเดี๋ยวค่อยบอกนะอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน ราคาเดี๋ยวค่อยบอกอุบไว้ก่อน นี่คือสภาพภายในของ Athlete นะคะลูกค้าเบาะเขาส้มดำแน่นอนสัญลักษณ์ Athlete นะคะ แต่ถ้าจะเป็นแบบว่าดำแบบล้วนๆไม่ใช่แล้วนะคะ ไม่ใช่ของแท้แน่นอนนะคะลูกค้า นี่คือของเดิมๆจากโชว์รูมเลยนะคะ Mitsubishi Athlete ภายในนั่งกว้างมากเห็นไหมคะลูกค้านะ สวยอะ่ะ บอกเลยสวยไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ตัวนี้เป็น smart keyless นะคะ ลูกค้าขาเป็น smart keyless นะ กล้องมองหลังก็มีนะ แถมเบาะนะคะ ลูกค้าขาเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ปุ่ม push start option นี่บอกเลยล้น เกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ แอร์ก็จะเป็นแอร์แบบออโต้เนาะนี่ดูพวงมาลัยสี่ก้านปรับได้ รับโทรศัพท์ได้นะคะบลูทูธบลูทูธได้หมดเลยนะคะ มาดูเลขไมล์เอาดับไปแล้ว มือสั่นๆนิดนึงนะ อ่ะ นะคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อ่ะระหว่างดูนะคะ ลูกค้าขาเข้ามาชมแล้วนะคะก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะได้
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรคไตเรื้อรังสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โรคไขมันในเลือดผิดปกติ
ปอยได้จะทำหน้าที่ไลฟ์สดหรือว่าลงคลิปวิดีโอสวยๆ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ตามลำดับครับ
ให้คุณลูกค้าทุกท่านได้
สำหรับเรื่องของการรักษานะคะ
เอาไปชมไปก่อนนะบางท่านก็อยู่ต่างประเทศนะคะไม่มีโอกาสที่จะเดินทางมานะคะ
คุณหมอทวีสินยังบอกเลยว่า เราต้องระดมสรรพกำลังนะคะไม่ใช่ว่าเป็นการรับผิดชอบของ
คันนี้นะคะลูกค้าขาไมล์วิ่งอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย
ภาครัฐเพียงอย่างเดียวนะคะตอนนี้ภาคเอกชน
หกสิบแปดกิโล อันนี้ไมล์แท้นะคะ สามารถเอาไปเช็คที่ศูนย์ได้
ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวกันโดย
นะคะคันนี้เดี๋ยวให้ดูราคาหน้าร้านเขาขายนี่นี่นี่
เอกชน หกสิบแห่งเนี่ยมีเตียงรองรับผู้ป่วยแปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์จากทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสองเตียง
ราคาหน้าร้านเนี่ยคะลูกค้าขากับรถปีสองพันสิบแปด
ก็อยากให้ประชาชนมั่นใจว่า เราจะก้าวไปด้วยกันนะคะ
นะ หกแสน
แล้วนอกจากนี้นะคะ
สองหมื่นเก้าพัน
ในการแถลงข่าวสถานการณ์โควิดใน
บาทนะคะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้ไม่ขายราคานี้ ฟังดีๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่บอกฟันไม่ทันจริงๆ ก็บันทึกเบอร์ไว้เลยนะคะ วันนี้ปอยจะเอาราคานาทีทองให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ หายเครียด หายเครียดจากโควิดด้วยนะคะ ราคาเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ วันนี้ปอยไลฟ์วันที่ หก เดือนสี่ หกสาม หก เดือนสี่ หกสาม ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่างวดผ่อนเดือนละหมื่นนิดๆนะคะ สนใจโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ อ่ะ คันที่สองนะคะ อยู่กันที่ Isuzu D-Max นะคะ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ตัว L ตัว L นะคะ สีน้ำเงินนะคะ โอ้โห สวยมากบอกเลยสวยจริงๆนะคะ สีมันแจ๊บจริงๆ มันจี๊ดนะคะ ลูกค้านะ สีเนี่ยเวลาขับของถนนเนี่ยมีสง่านะคะ ลูกค้าสวยงามมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่บอกว่าอยากจะได้รถคันนี้หรือว่าเกิดวันศุกร์นะวันศุกร์สีฟ้านะคะ ฟ้ากับน้ำเงินใช้ด้วยกันได้นะคะ นี่สีสโลกเลยสวยงามมากนะคะ สวยงามเครื่องเดิมหน้าเดิมนะคะ ลูกค้าเดิมทุกชิ้นนะคะ เดิมทุกชิ้นที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะเขาขายรถเดิมๆบอกแล้วนะคะ บอกกี่ครั้งนะคะ ทุกคลิปแล้วแหละปอยก็จะพูดแบบนี้นะคะอ่ะดูห้องเครื่องค่ะลูกค้าดูห้องเครื่องอ่ะเดี๋ยวปอยขอแจ้งนิดนึงนะ ลูกค้าหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยเนาะก็เข้าใจอยู่นะคะทำไมสีสีตรงนี้สีในห้องเครื่องเนี่ยกับสีตัวรถสีมันไม่เหมือนกันนะคะ ต้องไม่เหมือนกันนะคะ ลูกค้าต้องเป็นด้านๆนะ เพราะว่าเขาไม่ทำแน่นอนนะคะ ห้องเครื่องกับอันนี้สีเหมือนเดิม ถ้าสีเหมือนกันนะเขาจะไม่ทำนะคะ ลูกค้านะ ถ้าทำก็คือต้องมีอะไรแล้วนะคะ ของเดิมๆจากโชว์รูมห้องเครื่องกับตัวรถจะไม่เหมือนกันนะคะจะไม่เหมือนกันนะคะ สีไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะ เขาจะไม่ไปทำนะ นี่นะคะ ดูน็อตนะคะน็อตทุกตัวกล้าให้ดูรอยซีลรอยอาร์คนะคะรอยเมคอัพทุกจุดนะคะ เพจนะคะ เพจสังเกตดูเลยนะคะ เพจเดิมๆลูกค้าต้องบางบางท่านเอามือไปแบบข้างหลังนะ หมุดนะคะ หมุดของแท้เนี่ยมันจะแบบสั้นๆนะคะ เนี่ยจับเลยหมุดจะสั้นๆสังเกตได้เลย ถ้ายาวๆเนี่ยคือรถต้องมีอะไรมาแล้วนะคะ ลูกค้านะ สามารถไปดูได้นะคะ อ่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่สาวปอยๆนะ บอกลูกค้านะคะ นี่รถเดิมนะคะเดิมทุกชิ้นนะคะ อยากจะให้รถสวยอยากจะให้เอารถสวยๆไปใช้นะคะ ลูกค้าขาคันนี้เป็น Isuzu หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะ กับรถปี สองพันสิบแปด ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับคันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทยังรอเนื้อคู่อยู่เนาะรถจอดอยู่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ ลูกค้าขารถจอดอยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว L นะคะ กล้องมองหลังเขาไม่มีนะ ตัว L นะคะ แถมได้ราคาแบบนี้ลูกค้าขาน่าเอาไปใช้มากเลยช่วงนี้บอกเลยได้รถถูกมากนะคะ มาได้นะคะ มาได้รถอยู่ รถยังอยู่ยังไม่ได้มีเจ้าของนะคะอ่ะมาดูข้างในกัน นี่คือสภาพข้างในนะคะเบาะผ้านะคะคันนี้จะเป็นเบาะผ้าสำหรับลูกค้าอยากจะเอาไปหุ้มก็สามารถเอาไปหุ้มใหม่ได้เนาะแต่ว่าตัวนี้เดิมๆจะเป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าอย่างนี้เลยนะคะ เรามาดูเลขไมล์กันดีกว่านะคะสำหรับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน เก้าสิบเอ็ด กิโล นี่นี่ราคาหน้าร้านค่ะลูกค้า นี่คือราคาที่เราขายจริงนะคะ ลูกค้านะไม่ได้แบบว่าเอ่อเขียนอัพราคาสูงเกินไปแล้วมาลดเนี่ยไม่ใช่นะคะปอยจะเป็นคนพูดตรงๆอยู่แล้วนะคะ ลูกค้านะจะเป็นคนตรงชัดเจนอยู่แล้วนะคะอ่ะราคาหน้าร้านขาย หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ก็ลดให้ลูกค้านะคะ เหลือราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับ Isuzu นะ มีที่ไหนอีกแล้วคะลูกค้าราคาแบบนี้นะคะ ราคาแบบนี้สามารถเอาไปใช้มากเลยนะคะสำหรับแบรนด์ Isuzu นะอ่ะเป็นอีกคันนะคะ คันสุดท้ายยังอยู่ที่ อ๋อ Ford Ranger นะคะ หลายๆท่านชอบเลยนะคะ เพราะว่าสมรรถนะการขับขี่มันแบบแข็งแกร่งบึกบึนจริงๆนะคะ คันนี้เป็น Ford Ranger นะคะ เอ็กซ์ แอล ที สี่ ประตูนะ เครื่องยนต์ สองจุดสอง หก สปีดนะคะ หก สปีดนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้นะ อ่ะ มาดูห้องเครื่องนะคะ หลายๆท่านนะคะ สงสัยว่าทำไมฝาครอบไม่มีนะ ตัวนี้จะไม่มีฝาครอบนะคะ ลูกค้านะ ฝาครอบเครื่องจะไม่มีนะไม่ไม่งงเนาะนะคะ ตัวนี้จะไม่มีฝาครอบเครื่องนะคะ นี่โช้คนะคะ ฟอร์ดชอบมากเลย ชอบตรงที่ว่าเขามีโช้ค นะคะ โช้คสามารถแบบว่า เอ่อ ขึ้นไม่ต้องเอาเอื้อมมือมาค้ำเนาะ ดีมากเลยนะ ฟอร์ดเขาโอเคนะ นี่เลยนะคะ เครื่อง สองจุดสอง นะคะ ลูกค้า หก สปีดนะ หก สปีดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันดีกว่า เจ้า ฟอร์ด คันนี้นะคะ กับรถปี สองพันสิบแปด สิบแปด อีกแล้ว ทำไมมีแต่รถปีใหม่ๆจังเลยนะคะ ล้อเนี่ย โอ้โห ใช้งานได้หลายปีเลยนะคะ เพราะว่าล้อใหม่มากนะคะ สไตล์ออฟโรดเดี๋ยวนี้เขาจะแต่งกันลักษณะแบบนี้แล้วนะ ฟอร์ด นะ ซุ้มล้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่งแบบนี้สวยนะ อ่ะเดี๋ยวดูไปรอบๆคันดีกว่านะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะเดินทางมาที่โชว์รูมของ เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ ตั้งอยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีนะคะ ตั้งอยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานี เปิดทำการทุกวัน แปดโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ แปดโมงถึงหกโมงเย็นสามารถมาเจอเจอกับสาวอุบลหรือว่าทีมงานขาย เอ็ม ซี เก้าเก้า นะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับคุณลูกค้านะคะอ่ะมาดูตรง แคปผู้โดยสารกันดีกว่า เออ โอ้โห คุณลูกค้าคะคันนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะ เบาะหนังนะคะ ว้าว สวย ทำความสะอาดง่ายมากเลยนะคะ ตัวนี้เบาะหนังเนาะ อ่า เบาะหนังเขาไปหุ้มเอานะ ปกติมันจะเป็นเบาะผ้านะ อืม โอเค สวยอะ่ะ นี่คือภายในของ Ford คันนี้นะคะ สี่ประตูนะคะ หลายๆท่านชอบนะคะ แต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาชมนะ ก็ส่วนมากคลิปทุกคลิปนะปอยจะไม่ได้อ่าให้ดู ภายในขนาดนี้นะคะ ก็มีประมาณสองคลิปเนาะ ก็เพิ่งลงให้ดูนะคะ นี่เลย ตัวนี้ก็เป็นหกสปีดนะคะ ลูกค้าภายในภายนอกนี่ นี่ สวยพวงมาลัย เอาดูเลขไมล์ซิดับไปแล้ว นะคะ เดี๋ยวรอนิดนึง กระจกก็สามารถพับเก็บได้นะ เพราะว่ามันเป็นตัวเอ่อ ตัวท็อปเนาะ เอ็กซ์ แอล ที นั่นเองนะคะ เลขไมล์ค่ะลูกค้า เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกสิบเก้า กิโลนะคะ สองหมื่นสี่พันหกสิบเก้า กิโลนะคะ ราคาหน้าร้านค่ะขาย ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าถูกแล้วนะกับรถปี สองพันสิบแปด นะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่วันนี้นะคะ ลูกค้าขาปอยก็จะลดให้คุณลูกค้านะคะ ได้เอารถไปใช้เนาะนะคะ จะได้แบบปลอดภัยนะคะ ก็เดินทางไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้สะดวกสบายนะคะ ดีกว่านั่งรถสาธารณะเนาะ พอรถส่วนตัวเวลาเราขนของเวลาเราจะไปซื้อของนะช่วงนี้นะคะ ลูกค้าไปรถโดยสารก็อันตรายเนาะ เพราะฉะนั้นรถส่วนตัวดีที่สุดนะคะ อ่า ปอยลดให้ หนึ่งหมื่น บาท เหลือราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้กระบะสี่ประตูปีใหม่ๆเอาไปใช้กันเลยนะคะ อ่ะ สามคันแล้วลูกค้าถูกใจกันไหม หรือว่าไม่ถูกใจสามคันเรามีรถอีกเยอะนะคะ ลูกค้าแต่วันนี้ปอยรีวิวให้สามคันเนาะ เพราะฉะนั้นถูกใจคันไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สอง แปด แปด สอง วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณลูกค้าจริงๆนะคะ ที่บอกว่าเสียสละเวลาอันน้อยนิดนะคะ ขอบคุณทุกความเอ็นดู ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ลูกค้าไลน์มาถึงมาไลน์มาหานะคะ ก็ขอบคุณจริงๆนะคะกำลังใจนะขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ผิดพลาดประการใดปอยต้องขออภัยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามไปตลอดนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ